นี่ค่ะทุกคน ใครจะเอารองเท้ามั่ง ของพูม่า พูม่าจากเก้าสิบยูเหลือ เอ้ยเก้าสิบยูโรเหลือสี่สิบห้ายูโรตกพันเจ็ด พันเจ็ด นี่อุ้ยมีมีเป็นสีเขียวด้วย สีเขียว
كاين هذا.
พันเจ็ดแล้วก็ อันนี้
شحال كتلبس بعدا؟
อันนี้จะแพงกว่าหน่อย อันนี้สีน้ำตาล อันนี้จากร้อยยี่สิบยูโร อุ้ย อันนี้เกือบเจ็ดพันเลยเงี้ย เหลือสามพันสี
هادي سبعة وثلاثين،
สามพันสี
خمسة وثلاثين،
อุ้ย อันนี้ก็ของ Reebok
سبعة وثلاثين،
Reebok ก็สี่สิบห้ายูเหมือนกัน
كاينة ستة وثلاثين،
พันเจ็ดอันเนี้ยพันเจ็ด พันเจ็ด
سبعة وثلاثين.
อัน นี้สามสิบยู
ولكن انت
อุ้ยสามสิบยูเท่าไหร่อะก็
ها
พันหนึ่งอะพันหนึ่ง
هادي تسعة وثلاثين
อ่าพันหนึ่งอะป้าตีไปป้าตีไปพันหนึ่งไม่ถึงพันหรอก
وهادي اثنين وأربعين.
พันหนึ่งอะแหละ นี่พัน หนึ่ง
راه نحاول لك التقييم.
ใครจะเอาอะไรก็ออเดอร์มานะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
عرفتي.